ส้ม
อันนี้อันออกหวานด้วยไหม
ไม่หวานอันนี้ส้มเปรี้ยว
เป็นน้ำส้ม อืม
เด็ดเปรี้ยว พยายาม
แกงไข่ต้ม
ไข่ต้มอีกห้า
เฮ้ยนี่โป๊ะ
ทีนี้กระโปะ
กระโปะ
น้ำจิ้มดูดี
กระโปะคืออะไรอ่ะ
มันคือข้าวเกรียบข้าวเกรียบสด
ข้าวเกรียบสด
ข้าวเกรียบที่มันสดๆมันยังไม่ทำเป็นแผ่นอย่างเงี้ย
อ
แต่ว่าปลามันืจะเยอะกว่านี้
ม
มันก็
เอาอะไรแก้ม
แกงนี่เลย
ล้ำขนาด
อืม
กินแบบ ไม่ใช่โล
จอและมาละ
เนี่ย
คล้ายๆกุ้งชุบแป้งทอด
เมื่อกี้คือ
โรตีพิซซ่าแล้วก็อันนี้มัตตบะเหรอโรตีแกง
เยอะ
ชาเย็น
ไม่อ่ะ
ชาร้อน
เว้ยไม่บอก
ชาเขียวอ้อ
แถวอเย็น
ก็คือไม่ใส่นมและน้ำตาลเนาะ
ไม่ใส่ครับ
พี่
อันนี้ดอกดาหลานะ
ใส่หมดเลยเหรอ
ถ้ากินที่ร้านนะจะแบบจะจับถือคลองไม่ได้
อร่อยไหม ตอนนี้เราอยู่
ไปเขาจะ